สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการพยากรณ์เกี่ยวกับการย้ายของดาวสำคัญในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของแต่ละราศีว่ามีดาวสำคัญใดๆ เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายส่งผลกระทบต่อลัคนาราศีนั้นๆอย่างไรและเรื่องอะไร วันนี้นำมาฝากกันค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับเรื่องราวการพยากรณ์ต้องบอกแบบนี้ค่ะ การโยกย้ายของดวงดาวนะคะ ในปีนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ดวงดาวใหญ่ๆนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวราหูค่ะ ที่ถือว่าเป็นพลังงานดาวใหญ่ๆเลยนะคะ ย่อมส่งผลต่อชาวลัคนาราศีแตกต่างกันออกไปนะคะมีผลในเรื่องทั้งดวงการงาน การเงิน และก็ภาพรวมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกันก่อนนะว่า โอ้ สามดาวสำคัญนี้มีผลต่อ สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดี ดาวราหู ดาวเสาร์นะ แหม แต่ก่อนจะไปรู้ว่าแต่ละดาวเนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยยกย้ายเนี่ยนะคะ ก็ยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ลัคนาสถิตราศีมีน สัญลักษณ์เป็นน้องปลาสองตัวนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงของดาวใหญ่ๆทั้งสามดวงเนี่ย เคลื่อนที่โยกย้ายนะคะ เคลื่อนเข้าสู่แต่ละภพอะ ย่อมส่งผลแตกต่างกัน ทีนี้ในภาพรวมตลอดปี สองห้าหกแปด เป็นภาพรวมๆ เพราะว่าแต่ละดาวเนี่ยนะคะ เขาก็จะเคลื่อนที่ในวันที่ในเวลาที่แตกต่างกัน เรามาว่ากันที่หนึ่งก่อนอันดับหนึ่งเลยค่ะ ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีจะเคลื่อนเข้าสู่นะคะ ภพสหัชชะนะ แล้วเจ้าภพเนี้ยก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการสื่อสาร การโยกย้าย การเดินทาง อืม รวมถึง สังคมใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ คอนเน็กชันใหม่ๆ นะคะ เกี่ยวกับทั้งด้านการเงิน ด้านการงานด้วยนะคะ ย่อมส่งผลด้านดีให้กับชาวลัคนาสถิตราศีมีนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในการพบปะผู้คนใหม่ๆนะ ทีนี้เราเริ่มเดินทางได้เจอสังคมใหม่ๆ หรือคุณได้ไปมีส่วนร่วม ในกลุ่มหรือเหตุการณ์หรือกิจกรรม ที่ส่งผลผลักดันให้ความฝันวัยเด็ก เอ่อ วัยเด็กของคุณเนี่ยสำเร็จ หรือผลักดันมีส่วนส่งเสริมให้การงานที่คุณทำอยู่ปัจจุบันประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะได้เข้าร่วมกิจกรรมใดๆกิจกรรมหนึ่งที่คุณเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะอยู่ดีๆไปเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เอ้าทำได้ ไม่คิดว่าตัวเองจะลงแข่งได้ มันเหมือนเหตุการณ์มันพาไป ดาวพฤหัสหนุนดวงในด้านดีนะ ส่งผลให้คุณเนี่ยเรียนรู้ไว เชี่ยวชาญไว จงส่งผลให้คุณได้อาจจะถึงขั้นแข่งขัน เป็นตัวแทนก็เป็นได้ จากสังคมใหม่ๆนี่แหละค่ะ กิจกรรมใหม่ๆ หรือความฝันวัยเด็กที่ถูกต่อเติมในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณรู้สึกว่าโอ้คุณมีเวลาที่จะสานฝันวัยวัยเด็กและ คุณก็จัดการได้เลยนะ อืม การสื่อสาร การเจรจา การพูด มัทุรสวาจานะคะ ส่งผลดีนะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์โดยเฉพาะเลยนะ งานที่เขาเรียกว่า มีใช้เทคนิคในการสื่อสารลูกล่อลูกชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานเขียนนวนิยาย งานละครนะคะ ผู้กำกับ การตลาด การประชาสัมพันธ์ เน้นงานเจรจาควบคุมสั่งการแผนการมักจะประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางระยะ ช่วงระยะเนี่ยเขาเรียกว่าดวงเดินทางเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวนานมาก แต่ก็จะมีเกณฑ์ให้เดินทางเพื่อไปติดต่องาน หรือเจอสังคมใหม่ๆก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น เห็นว่าได้ว่านะคะว่าดาวพฤหัสดีนะ ก็จะเคลื่อนย้ายในช่วงของเดือนพฤษภานะคะ แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงพฤษภาปีหน้าเลย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แม่ในภพสหัชชะซะด้วยนะ ผู้ทำนายเนี่ยจะจะพูดในเชิงแบบภาษาบ้านๆนะ ให้ให้คุณเข้าใจแล้วกัน มาที่ดาวที่สองนะคะ ดาวเสาร์เจ้าค่ะ โอ้โห ดาวเสาร์นะ ดัน ตุปัตตุเป๋ไปอยู่ในภพวินาศค่ะ โอ้โห คุณจะต้องระวังเรื่องศัตรู อืม ศัตรูตรงเนี้ยอะไรที่มองไม่เห็น อ่า ศัตรูที่อยู่ในที่ เขาเรียกว่าอยู่ในถ้ำนะ อยู่ในที่ลับเนาะ เออ ศัตรูเหล่านี้มักจะออกมาอย่างชัดเจน ดังนั้นนะคะ บางทีคุณจะเครียดแล้วระวังไปมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ค่ะ คุณแค่ เอ่อ อยู่กับตัวเอง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน ทำในส่วนของคุณให้เต็มที่ เพราะดวงของคุณน่ะดาวพฤหัสดีอยู่แล้ว แต่ดาวเสาร์อ่ะดันเดินเข้าสู่ภพวินาศ ดังนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังคนที่คุณอาจจะ ไปสร้างความไม่ไม่ถูกใจให้เขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังคือด้านสุขภาพ เออ สุขภาพนะคะ อย่าละเลย ช่วงจังหวะพีคๆ ช่วงจังหวะที่ดวงงานดีนะคะ คุณก็อาจจะ ใช้ร่างกายมากหน่อยก็ต้องระมัดระวังหรือแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ เพราะว่า มันอยู่ในภพสุขภาพด้วยนะ อยู่ในด้านสุขภาพคือบางทีคุณเคยออกกำลังกายวิ่งได้ถึงสองกิโลสามกิโลไม่เหนื่อย ครั้งนี้บางทีด้วยอากาศด้วยสภาพด้วยร่างกาย อย่าฝืนนะคะ อย่าฝืน มันจะส่งผลให้สุขภาพทรุดโทรมได้หรือแย่ได้นะคะ และระมัดระวังอีกเรื่องนึง ความในอย่าได้เล่า คุณรู้ว่าคนนี้คือคุณที่จริงใจด้วย แต่คุณจะรู้ได้อย่างไร ว่าเขาจะเก็บความลับคุณได้ดี ดังนั้นอะไรที่เป็นความลับ อะไรที่เป็นความไม่สบายใจ อะไรที่คุณรู้สึกว่าฉันอยากระบายโดยการพิมพ์ลงโซเชียล โดยการไปบอกใครสักคนหนึ่งที่คุณไว้ใจได้ ซึ่งตรงนี้อยากจะบอกว่าเก็บไว้ที่ตัวเรา มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ ทีนี้มาดูต่อที่ดาวราหูกันบ้างแมนพอเอ่ยชื่อดาวราหูทุกคนก็แบบโหผึ่งเลยนะ หูผึ่งนะคะ ดาวราหูจะเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะคะ เข้าสู่ เอ่อลัคนานะคะ ลัคนาของคุณคือลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงพฤษภาเหมือนกันนะ แต่ว่าของเขาจะอยู่ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเก้า นะคะ ทำให้พลังงานเรื่องราวชีวิตของคุณนะ จากดาวราหูเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเขาเดินเข้าสู่ดวงของคุณนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออทำไมเรารู้สึก อยากทำนู่นทำนี่นะ มีความกระตือรือร้นนะคะ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากลองอะไรใหม่ๆ อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากเปลี่ยนวิถีชีวิต อยากวางแผนการเงินใหม่ อยากริเริ่ม อยากคิดใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ คุณจะรู้สึกแบบนี้ เออ เมื่อรู้สึกแบบนี้แล้วปุ๊บ คุณอย่ารีบร้อนใจร้อนนะ อย่าตัดสินใจผิดพลาด เพราะว่า อุ๊ย อยากทำ อยากทำ ให้คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นที่คุณทำแล้วอ่ะ ส่งผลในอนาคตด้วย จะดีมากๆนะคะ คือพยายามวางแผนก่อนที่จะลงมือทำ วางแผนก่อนการลงทุนใหญ่ และอย่าเชื่อใครง่ายๆที่เขามาชักชวนคุณลงทุนนะคะ ไม่ว่าแบบเฮ้ยทำอันนี้ได้กำไรคุณอย่าคุณอย่า ดวงของคุณเนี่ยต้องเรียนรู้ต้องมีพื้นฐานก่อน แล้วคุณกระโดดเข้าไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ ดาวพฤหัสมาดีดีดี แต่ก็ต้องระมัดระวังกิเลส ความเชื่อเชื่อคนง่าย ความใจง่ายของคุณด้วยนะ เห็นว่าดีก็กระโดดเข้าไปนะ บางทีการลงทุนบางอย่างก็อาจจะทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ได้นะ ก็ต้องระวังนะคะ ทีนี้ เรามาดูลักษณะของ เนี่ยนี่คือดวงดาวใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูตัวเราที่เป็นลักษณะเด่นๆกันบ้าง งานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในในเรื่องราวของบอกแล้วการสื่อสารการเจรจาการประชาสัมพันธ์ การเดินทางนะ การมีกลุ่มก้อนมีกิจกรรม มีกลุ่มไลน์ การมีทีมงานก็จะไปในทิศทางที่ดี เพราะงานทีมงานงานที่มีแผนก งานที่ทำงานเป็นทีมก็จะดีมากๆนะคะ มีการรับมือแบบไม่คาดฝันก็คืออาจจะมีการแต่คุณจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวคุณน่ะอย่างกระทันหัน หรือถ้าไม่โยกย้ายตัวคุณก็อาจจะโยกย้ายหัวหน้าที่อาจจะดูแลคุณมานาน หรือว่าทำงานคู่กับคุณมานาน หรือใครก็ตามที่ทำงานกับคุณมานาน ไม่คุณก็เขาอะย้าย ย้ายออกจากกัน มันก็จะส่งผลให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห จะทำงานกับคนใหม่ไหวหรือเปล่า ได้เหมือนคนเก่าหรือเปล่า หรือบางทีคุณอาจจะโล่งอกก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่นะ เอาจริงๆ เอ่อ คือคุณมักจะเจออะไรที่คุณรู้สึกกังวลใจกลัวไม่เก่งเท่าคนเก่ามากกว่านะคะ การเงินการเงินผันผวนเลย เพราะอะไร อุ้ย ราหูก็เข้ามีนเนาะ เออ ดาวเสาร์ก็เล็งภพวินาศใช่ไหมคะ เข้าภพวินาศเนาะ ดังนั้นการเงินของคุณนะคะ จะอีลุงตุงนางผันผันผวนนะคะ จะมีรายได้เพิ่มช่องทางใหม่ๆมีนะ แต่ในขณะเดียวกัน อุ้ยไอ้นี่ก็อยากได้ ไอ้นู่นก็อยากได้ ก็จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลยล่ะค่ะนะคะ แล้วทีนี้คุณอยากซื้อมือถือใหม่ อยากซื้อคอมใหม่ คืออยากซื้อเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารใหม่ๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ และการลงทุนใหม่ๆก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่อย่าคิดว่าจะรวยเร็ว การลงทุนระยะยาวอาจจะเหมาะกับคุณมากกว่าที่จะเป็นการลงทุนระยะสั้นๆนะคะ ทีนี้ในด้านของความรักกันบ้างนะ เออ ก็แหมคนโสดอ่ะจะมีความรักจากการเดินทางหรือออนไลน์นะคะ หรือจากโซเชียลเว็บหาคู่ก็ได้นะ บางคนก็เจอรักแท้ในเว็บหาคู่นะ แต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ เออ คนมีคู่ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของ ที่จริงแล้วคนมีคู่ไม่ได้มีอะไร นอกจากความเข้าใจผิดกันในเรื่องของการบริหารเวลานะคะ หรืออยู่ดีๆลุกขึ้นมาแต่งตัวหล่อ ภรรยาก็ระแวง สามีก็ระแวง อยู่ดีๆลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะส่งผลให้เกิดความ เกิดความระแวง แล้วก็จินตนาการไปได้ไกลเกินนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนในครอบครัวจะเหมือนอยากลุกขึ้นมาดูแลตัวเองมากขึ้น ก็จะความรักเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าดูแลตัวเองก็แต่ง แต่งเสริมแต่งหล่อนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นที่ระแวงได้ ทีนี้เรามาด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ ถ้าถามว่าจะมีอะไรก็คือ ถ้าคุณไม่ใช่สายเที่ยวกลางคืนอ่ะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าคุณเป็นสายเที่ยวกลางคืนอ่ะ คุณระมัดระวังการ การสุขภาพภาพรวมอ่ะ ที่มันไม่ ไม่ balance อ่ะ เที่ยว พอบทจะเที่ยวเที่ยวจัดเลย เที่ยวคืนจัดเลย แบบ แล้วก็สุดจัดไม่ว่าจะเป็นสุราเมลัย แดน คือจะสุดจัดมาก เพราะฉะนั้นสุขภาพของคุณจะทรุดโทรม เพราะนาฬิกาชีวิตคุณเปลี่ยนไปหมดเลย ดังนั้นมันก็จะทำให้ เอ่อ ความเหนื่อย ใครที่เป็นโรคหอบอาจจะมีอาการหอบ ใครที่เป็นภูมิแพ้ก็จะมีอาการภูมิแพ้นะคะ ส่วนใหญ่จะมักจะเป็นโรคจากการภูมิ ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มัน มันไม่ดี มันไม่สมบูรณ์นะ มันสุขภาพร่างกายภาพรวมมันไม่สมบูรณ์ ก็ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เกิดอาการแบบว่าสุขภาพไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกี่ยวกับโรค เอ่อ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ตัวเองนะ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ในภาพรวมของโชคลาภนะคะ อืม โชคลาภของคุณมันจะไปเด่นเรื่องสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ การติดต่อสื่อสาร ความสำเร็จด้านการงาน การเรียนรู้ การแข่งขัน การศึกษา การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากกว่านะ ส่วนโชคลาภพอดีมันมีภพวินาศเข้ามา มันก็เลยอาจจะดูขัดแข้งขัดขาเราไปบ้างนะ ก็ไม่ได้ห่วงห้าม ไม่ได้ห้ามนะ ว่าอยากจะสุ่มเสี่ยง อยากจะเสี่ยงเล่นอะไร เล่นตัวเลขอะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้ห้าม แต่ให้รู้ไว้ว่าดวงคุณจะไปโดดเด่นด้านการงานมากกว่านะคะ ความโชคดีในด้านการงาน มันสมอง การใช้ศักยภาพทางสมองของคุณจะดีมากๆเลย ความจำดีอะไรดีนะคะ ทำงานประสบความสำเร็จลุล่วง มันเป็นโชคลาภด้านการงานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าแต่ละดวงก็จะมีฐานดวงแตกต่างกัน มีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้ คุณก็อาจจะมีโชคลาภก็ได้ ก็เอาใจช่วยมีความสุขมากๆ ตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะ